บ้าง
ใช่
ลองร้อง cover เพลงมาร์ค
ไปกันเฮ้ยยังยังเขาก็ผมไม่ปล่อยไง
กี่หมื่นครั้งนะ
กี่หมื่นครั้ง
ร้องด้วย ร้องคนเดียวไม่ได้
มาไหนๆเชียงใหม่ก็ที่สุดท้ายครับไปให้สุดไป
ไม่สน
พี่แกสั่งลุย
พี่น้องร้องเพลงด้วยกันผิดตรงไหนอ่ะ
ผมก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยผมบอกไปให้สุดร้องให้เพราะให้สุดนี่
น้องพีถือไมค์หันโลโก้ออกให้ด้วยครับ
โอเค
หันออกแล้วนะฮะอ่ะเพลงนี้เป็น duet เป็น duet
ยังไง
five six seven eight
กี่หมื่นครั้งที่ต้องตกหลุมรักเธอคนนี้
เอาใหม่เอาใหม่ปลิ้นเมื่อกี้ปลิ้น เอาจุดไหน
กี่หมื่นครั้งที่ต้องตกหลุมรักเธอคนนี้ ยังหลงรักคนหนึ่งคนในทุกทีคนที่แสนดี
อะไรกันวะเนี่ย
เธอมีหัวใจอยากตกหลุมรักเธออย่างนี้ทุกวันได้ไหม ไม่ว่าจะนานเท่าไร
โจะโจะ
ตกหลุมรักเธอสักกี่ครั้งก็ยอม
น้องน้องเออไม่นะผมเคยอ่ะผมจำได้ผมเคยพูดลงนิตยสารอันหนึ่งว่าแบบ อะไรเป็นพี่ใหญ่ก็จริงในบ้านแต่ว่าผมเป็นลูกคนเล็กในบ้าน
เออ
แล้วแบบจริงๆบางทีมันเคยแบบมันมี moment แบบน้อยใจกับเพื่อนบ้างว่าบางทีแบบว่า
เอา
บางทีแบบ
เฮ้ยอันนี้อะไรครับเนี่ย
นี่คือ
นี่อะไรนี่คือสิ่งที่ผมกลัวที่สุดเลยนะเนี่ย
ก็น้อยใจเพราะพวกคุณไม่ฟัง leader ไง เนี่ยดูดิ ควบคุมลำบากมากนะตอนนี้
ใช่สิครับ
แตกแตกขนาดนี้
เดี๋ยวมันอยู่ส่วนไหนของคำถาม
ไม่มีเลย
แค่ความในใจ
ความในใจ
เสียงในหัว
ความในหัว
อ๋อไม่ไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่า
ครับว่าไง
ชี้เราเป็นน้องเล็กบ้างก็ได้เออแค่นั้นแหละ
อ่ะไหนลองไปอ้อนน้องเล็กสุดอย่างพีมหน่อย
มาเร็วน้อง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 
เอางี้พีมมานี่พีมมานี่
เอางี้ขอ
มักโนมักเน่
เราเป็นน้องเล็กสุดเป็น
ไม่ไม่ทำไมมันดูดูไม่เหมือนน้องเล็กเลย
มักเน่มา ตลอด
ไหนลองเรียกพี่ทีมครับนี่เนาะ
เออเรียกพี่พีมครับ
สมมติผมเป็น leader น้องอลัน
เฮ้ย
คือน้องต้องฟังพี่นะ
เฮ้ย
ได้ปะ
ได้อยู่
ไอ้นี่มันเอาพี่มาสู่เลยเหรอ
ไหนคุณไหนคุณคุณคุณจะอ้อนอะไรผมครับ
พี่พิมพ์ช่วยสอนผมร้องเพลงหน่อยได้ไหม
ผมว่าผมไม่ค่อยถนัดคุณไปถามพี่ขุนดีกว่า เรื่องร้องเพลง
พี่ขุน
ไอ้อ้อนอ้อนเร็วๆอ้อนเร็ว
พอ
ไอ้น้อง
คุณเนี่ยให้ร้อยเล่นหลังจริงๆนะ
นี่ออนออนไทยออนไทย
เฮ้ยไปคนอื่นเลยคุณทำไม่ได้
ไม่
สนุกดีผมว่าคนนี้สนุกดี
ไทยดูวันนะดูวันเป็นพิเศษนะ
ผมว่าคนนี้น่าสนุกดี
เออ
เพราะว่าชีวิตจริงผมกับไทยก็เอ่อ
อะไรอ่ะ
ไม่เราก็แบบทำงานกันแบบจริงจังไง
อ๋อ อะไรกัน communicate
ไม่ค่อยเราไม่ค่อยได้แบบว่าเล่นๆกัน
อ่าคุณทำอะไรผม
พี่ไทย
กลับมาลัน
พี่ไทยแบบช่วยฟังผมหน่อยได้ไหมอะบางที ผมแบบไม่ได้ผมพูดพี่ไทยไม่ค่อยไม่ค่อยฟังผมเลยอะ
ที่นี่มันก็ไม่หนาวทำไมขนลุก
พูดจริงนะ ไอ้กลับไปเถอะกลับไปเถอะ แอร์ไม่มาเลยขนมาแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับทุกคน
แล้วเสี่ยวเป็นอะไรว่าแหบมากเลยเนี่ย
เหมือนเหมือนไม่ได้อ้อน
อะไรนะแม่
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นไม่
ไม่เห็น
เลขอะไรไทยไทยเลขอะไรไทย
ขึ้น
จีนนี่กี่นิ้ว
พี่ดึงไง
เฮ้ย
เลขสอง
เฮ้ย ไม่ใช่ นี่กี่นิ้วนี่กี่นิ้ว
สามนิ้ว
อืม
เก้า
โอเค
แป๊บหนึ่งนะมันแน่น
อันนี้กี่นิ้ว
มันแน่นกว่าที่คิดเหมือนกัน
มันปรับได้ไหมมันมันน่าจะปรับได้ไหมปรับได้เปล่า
ไม่น่านะ
หรือว่าต้องเอาเอาเอาออกมาเหนือหูหน่อยเออจะได้ไม่ไม่แนบหูโอเคดี
อ่า แต่
Yes
ขึ้นป่ะ
ถึงปิด
อ่าฮะ
ถึงผมปิดตานะครับแต่ผมก็รับรู้ได้ครับ
เอาเหรอ เอามันอาจจะโดนหูนิดหน่อยอะ
ถ้าปิดตาเอาผมไม่อยู่หรอก
อ่ะเดี๋ยวให้พี่อลันปิดปรับปรับให้นะฮะเอาละสามคนทางด้านหน้านี้นะครับจะเป็นคนที่โดนกอดแล้วเขาจะต้องทายว่า member สามคนไหนเป็นคนที่เข้าไปกอดเขาเอาแล้วต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ ค่อนข้างยากนะอ่ะทุกคนครับเดินวนได้เลย เดินวนได้เลยเดี๋ยวพอพี่ให้สัญญาณกอดเราต้องเข้าไปกอดเขา อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับคราวนี้พี่ขอเพิ่มห้ามจับเราต้องเอามือแนบตัวคนโดนกอดเอามือแนบตัวเราสัมผัสจากไออุ่นเท่านั้นอ่ะกอดได้เลยครับกอดได้เลย ห้ามจับห้ามจับ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคถ้าอย่างนั้น member ทุกคน ปล่อยการกอดได้ปล่อยการกอดได้ออกมาด้านหลังออกมาด้านหลังอ่า เอาแล้วเอาแล้วอ่ะ
ผมรู้แล้ว
พี่จินไทเปอร์เปิดตาได้ครับ เอาแล้วไงเอาแล้วไงเฮ้ยจุ๊บ
ผมผม ผมผมขออย่างหนึ่งทุกคนผมขออย่างหนึ่ง
อ่ะอะไรอะไร
จังหวะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาลองให้แบบ
เออ
เขาจริงๆแบบไทยจริงๆกัน
ห้าม อ่ะลองห้ามใบ
ก็คือลองแบบลองห้ามลองห้ามใบ
อะไร อ่าทุกคนฮึบ
ผมอยากรู้ว่าเขาจะทำได้ไหม
ฮึบไว้ เออฮึบฮึบไว้ทุกคนฮึบไว้
เอางี้นะ
อย่าขี้จุ
เอางี้ถ้าผมผมทายถูกอ่ะ คุณให้อะไรปะล่ะ
เออ
ถ้าเอาจังหวัดท้ายแล้วไง
คุณอยากได้อะไรครับ
เอออยากได้อะไร
ผมอยากได้หัวใจจากคุณอ่ะ
เปียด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 
แปลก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 
มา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 
เอางี้อ่ะเดี๋ยวผมขอเริ่มจากพี่จินเพราะว่าพี่จินหน้าตาดูมั่นใจมากเขาดูรู้เลยว่าสามคนที่มาก่อนเขาเป็นใครพี่จิน อันนี้คือตรงตามนี้เลยไหมเดี๋ยวพี่ขอดูเฉลยก่อน ไม่ใช่ฮะไม่ใช่โอเคอันนี้คือ improvise เลยอ่ะพี่จินสามคนที่มากอดพี่จินมีใครบ้างครับ
มีพีมแน่ๆคนหนึ่ง
อุ้ย
พี่
ไม่ใช่นะ
ห้ามใบห้ามใบห้ามใบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่คุณพูดแล้วคุณพูดแล้ว
ไม่อะ
คุณพูดแล้วคุณพูดแล้วไป
มีพิมพ์แน่ๆแล้วคนหนึ่งข้างหน้าบอก
อ๋อมีพี่ขุนแน่ๆ
อ่า
อ่า
อ่า อันนี้หลอกไปเนี่ยผมจำไม่ได้นะผมจำไม่ได้
โคตรแปลก
อ่ะงั้นตอบตอบว่า
ง่ายๆเหรอ
ไม่พี่จินพี่จินคุณอ่ะไม่คุณอย่าฟังสิคุณเรื่อง
มีพี่มาร์คนะคนหนึ่ง
เออ งั้นขอตอบเลยไหมพี่จิน
คุณเอาสิ่งที่คุณรู้สึก
ก็คือ พี่มาร์ค ภูจัง
พี่มาร์คภูจังอะไรยังไม่เฉลย
เราไปไหน
เดี๋ยวไม่เฉลย
คุณคุณ
มาร์คภูจัง
คุณคุณไปไปไปไหน
คุณใจคุณมั่นใจแค่ไหน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
บ้า
พูดจริง
ไอ้พวกพูดร้อยเปอร์เซ็นต์เงี้ย
น้องเอวา
ตายทุกราย
จริง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ของไทยพูดสามทีพร้อมกันเลยได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
อ่ะสามชื่อพร้อมกันเลย
ขอบอกก่อนว่าผมอ่ะผมสัมผัสได้ถึงความที่เขาอ่ะไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว ผมว่าสองคนนี้ต้องมี
คือมีแขนแบบนี้
อ่า
มีเนื้อแขน
ใช่
เออ
งั้นผมรู้สึกว่าเอาสองคนนี้เลย
ของคนไหนเออคือเป็นอลัน
คือจริงตอนแรกตอนแรกตอบให้พี่ขุน
เออ
แต่พี่โยงบอกว่าเวลาดูคนให้ดูที่สายตาสายตาเนี่ยลุกลุกลุกแรกคนนี้
เฮ้ยคุณโลกเหรอ
ไม่ผมไม่โล่งเลยนะคุณ
ไม่ได้โลกจริง
สองคนนี้นะ
อ่ะงั้นเป็นอลันขุน
อ่ะอลันขุนแล้วก็ อ่า ไอ้หลาวพีมแล้วกันพีม พีม
โอเค
เรียกผมว่าอะไรตอนแรก
น้องหลาว
เรียกว่าอะไรนะ
น้องหลาว
เอาล่ะ
มันไม่เรียกชื่อแบบชื่อที่แบบ
เรียกกันข้างใน
เรียกกันข้างในแล้วแบบพูดถึงใครจะเข้าใจ
อลัน
พีมสุ
อลันขุนพีม
ใช่
อลันขุนพีมโอเค
ผมว่าคุณผิด
ครับเปอร์
มั่นใจมากอันนี้ผมมั่นใจ
ยังไม่ได้ถามเลย โอเคเอามั่นใจแค่ไหน
มั่นใจแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าพอสมควรสามชื่อมา
คือคนแรกเนี่ยผมจำได้เลยเขามากอดผมจากด้านหลังผมจำกลิ่นเขาได้
นั่นคือ
พี่ฮาร์ท
อ่า
ผมจำกลิ่นเขาได้กลิ่นเขาเนี่ยจะมีความผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยฮาร์ทมีกลิ่นคนแก่เหรอ
ผมว่าแปลกๆอันนี้อันนี้แปลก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 
แปลกแปลก
ตัวหอมไม่ออก
กลิ่นดูน่าเชื่อถือ
อ่าโอเคกลิ่นแบบผู้ใหญ่
ใช่ส่วนส่วนอีกคนหนึ่งกอดกอดผมแถวนี้ แล้ว มีดึงด้วย
ดึงอะไรดึงขนหน้าแข้งเหรอ ใครมันดึงขนหน้าแข้งพี่เปอร์วะ
ไอ้คนที่ทำเนี่ยผมว่าเป็นคนนี้ผมไม่ใช่ คนนี้แน่นอน
โอเค
ส่วนผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมไม่มั่นใจอีกคนหนึ่งว่า
โอเค
อีกคนนึงเนี่ยผมว่า เอ่อผมไม่ใช่ไม่ใช่คุณแน่นอนพิมไม่ใช่คุณผมว่าน่าจะเป็น
เอเอเปล่ามีทำหน้าทำหน้าทำตา เอเอเปล่า
พี่เหลือแค่สองคนแล้ว
พี่เอก็มีสิทธิ์แต่ว่าขอข้ามไปก่อน เอเอเนี่ย ไม่น่าว่ะ
คุณดูรอยยิ้มเขาคุณยังคิ้วไม่น่าอยู่เหรอ
จังจังนี่ไม่น่าพี่ว่าพี่จำไม่ได้นะแต่พี่ว่าไม่น่า
ผมว่าเน็กครับพี่เน็กครับ
โอเค อ่าเน็กฮาร์ท ใครนะ
เน็กขอต่ออีกได้ไหม
อ่าโอเคโอเค
โอ้ย มันเอาเอาจังครับเอาจัง
โอเคเป็นภู
ภูฮาร์ทจัง
ภูฮาร์ทจังโอเคนะฮะถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวตอนเฉลยเราจะให้เขาไปกอดแบบเฉลยไปเฉลยการกอดสามคนนั้น สามคนที่เข้าไปกอดแต่ละคนมีใครบ้างรอบเฉลยมา
ผมหลับตาเลยนะ
มานี่มาน้องรัก สามอ่ะ
ดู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 
ไอ้ภูเนี่ย
และนี่ก็คือเฉลยจ้า แสดงว่าเดี๋ยวดูก่อนใครผิด โอ้โห พี่จินผิดสองเลย
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
อ๋อผิดหนึ่ง
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
ผิดหนึ่ง
โอ้ยเอ
อ๋อไม่ได้ตอบเอ
พอดีเอแบบมาข้างล่างใช่ไหม
อ๋อ
เสื้อผ้ามันแบบไม่รู้สึกอะดิ
อ่ะพี่ไทยนี่ถูกถูกไหมเนี่ย
แน่นอน
ถูกหมดเลย
ถูกหมดเลยเหรอ
คือใช่พ่อผมรู้ว่าพิมพ์จับแก้มเนี่ยรู้ว่าเป็นพิมพ์แล้วก็สองคนนี้แขนสั้นไม่จริง
อ่า อันนี้ถูกหมดเลยแสดง
แล้วก็บวกบวกกับนิดนึงคือ นิดนิดนึงหางตาลงนี่
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยโกงว่ะ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
โอเคโอเคถูกหมด
พูดเล่น
โกงไหมเนี่ย
เลย ถูกหมดเลยแล้วเพราะฉะนั้นพี่เปอร์ก็เลยผิดหนึ่งใช่ครับ
ไอ้ภูแน่นอนไอ้ภูแน่นอนไม่
เพราะว่าเอสลับกับ
คนที่ดึงขนหน้าแข้งเปอร์คือผมเอง
สลับใคร แสดงว่า
แหม
เออเออ
พีมไม่ได้ดึง
ครับ
ตอนแรกคุณคิดว่าใครดึงนะ
ภูภูภู
อ๋อภูไม่ได้ดึงแต่ว่าเป็นพี่เน็กนี่เองนะฮะ
ใช่ ผมพูดจริงนะรอบหน้าผมจะไม่ฉีดน้ำหอมละ
มันรู้ง่ายใช่ไหม
ไม่แต่ว่า
ง่ายเกินอ่ะ
คุณไม่ฉีดผมไม่ได้กินอยู่ดี
เอ้า
กินอะไรอีกอะ
ได้กินอะไรอ่ะ
กินผู้ใหญ่
ครับคอปเปอร์ครับ
ทำไม ฟังรู้สึกแย่จังวะกลิ่นผู้ใหญ่
ไม่แต่ผมว่าเทน้ำหอมฮาร์ดดีอยู่นะ
เออแต่หอมดี
จริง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 
นะฮะ
มันนั่นเลยมันเป็นยังไงวะตอนนี้
เออเอาว่านี่คือเกมปิดตาทายก่อนนะครับแต่ว่านอกจากจะเป็นการ